สวัสดีครับมองเซียนบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบกับฮอฟเฟนไฮม์ลงสนามเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกลงสนามมา สิบห้า นัดมี สามสิบแปด คะแนน ยิง สี่สิบเก้า ประตูเสีย สิบห้า ประตู ขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์ลงสนามมา สิบหก นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน ยิง สามสิบสอง ประตูและเสียไป สามสิบ ประตู ผลงาน ห้า เกมสุดของทั้งสองทีมรวมทุกรายการเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม สถิติการพบกันของคู่นี้ ห้า ครั้งหลังสุดบาเยิร์นมิวนิกชนะ สาม ครั้ง และจบด้วยการเสมอกัน สอง ครั้ง ซึ่งผลงานการเล่นในถิ่นในฤดูกาลนี้ของบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ เล่นมา เจ็ด นัดเก็บไปถึง สิบเก้า คะแนนและยิงไป สามสิบ ประตู ขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์เกมเยือนถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ เล่นมา แปด นัดเก็บไปถึง สิบหก คะแนนและยิงได้ถึง สิบเจ็ด ประตู ซึ่งความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับ เจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกจะไม่มีคิมมินแจและมัสลาอุยที่เดินทางไปเล่นทีมชาติ แต่ว่าแกนหลักที่เหลือยังพร้อมลงทั้งหมดนะครับ โจโชคิมมิช เลออนกอเลสกา โทมัสมุลเลอร์ จามามูเซล่า เลลอยซาเน่ และแฮร์รี่เคนพร้อมลงสนาม ส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ก็จะเป็นชุดเดิมๆนะครับ แนวรุกจะมีเบบูเป็นตัวเป้า มีอังเดคามาริชเป็นตัวปั้นเกมนะครับ ซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกดูเหนือกว่าชัดเจนครับ แต่ด้วยการที่เพิ่งกลับมารวมตัวกัน แล้วก็เพิ่งจะลงสนามเป็นเกมแรกนะครับ อาจจะยังทำให้ไม่เข้าที่เข้าทางครับ เจอกับทางฮอฟเฟนไฮม์ที่มารับแบบเต็มสูบ ก็น่าจะทำให้เจาะเขาทำยากเหมือนกัน แต่ด้วยทีเด็ดทีขาดยังดีกว่านะครับ ยังคงน่าจะเอาชนะไปได้ แต่สกอร์คิดว่าไม่น่าขาดครับ จะอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกชนะฮอฟเฟนไฮม์สามประตูต่อหนึ่ง